ฐานะของเวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมชาวดัชของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ เจ้าตัวได้ปฏิเสธที่จะพูดถึงในกรณีของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ปีกตัวเก่าเพื่อนร่วมทีมชาวอียิปต์หลังจากจบเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะอินเตอร์มิลานที่จูเซปเป้เมียซ่ามาได้0-1ในช่วงดึกของคืนวันอังคารที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองครับ เรียกได้ว่าชัยชนะเหนืออินเตอร์มิลานที่จูเซปเป้เมียซ่าหรือซานซิโร่ครับน่าจะช่วยบรรเทาความกดดันเดิมในทีมของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมจอมเนียบของทางหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เพิ่งจะตัดสินใจตัดชื่อของซาลาห์ออกจากทีมหลังจากที่ปีกมัมมี่รายนี้ครับได้สัมภาษณ์ทิ้งบอมโดยอ้างว่าเขานั้นถูกโยนความผิด ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเรื่องวุ่นวายแบบนี้มันได้สร้างความสนใจไปทั่วทั้งโลกโดยเฉพาะเหล่าบรรดาสาวกเดอะคอปครับที่ต่างอยากรู้เรื่องราวที่แท้จริงเพราะไม่สามารถปฏิเสธได้ครับว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันได้สร้างบรรยากาศที่ยากลำบากให้กับสโมสรในการจัดการ และเมื่อกัปตันทีมของลิเวอร์พูลอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ครับถูกถามถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาก็ได้ออกมากล่าวผ่าน Amazon Prime ว่ามันยากแต่มันเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากร่วมกันที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ระหว่างโมกับสโมสรมีเรื่องเกิดขึ้นและเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ในวันนี้นั่นคือความจริงแต่ผมไม่คิดว่าจะมีอะไรมาเปลี่ยนแปลงในแง่ของสมาธิและความมุ่งมั่นของเราผมไม่ใช่คนที่จะพูดว่าใครควรขอโทษมันเป็นการระบายความรู้สึกของเขาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาและนั่นเป็นสิ่งที่สโมสรต้องจัดการอย่างแน่นอน รวมถึงผมด้วยสมาธิยังคงอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเขาเองก็ยังลงฝึกซ้อมได้ดีด้วย แล้วนอกจากนี้ครับฟานไดก็ได้กล่าวเสริมในประเด็นช่วงหลังอีกว่าความจริงก็คือโมกำลังจะไปแอฟริกาในเร็วๆนี้ผมรู้จักเขามานานมาก เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันและผ่านช่วงเวลาที่ทุกข์และสุขมาด้วยกัน เราคุยกันและเรื่องพวกนั้นก็จะเก็บเอาไว้แค่ในทีมอย่างที่มันควรจะเป็นเราต้องเข้มแข็งและต่อต้านเสียงรบกวนจากภายนอกสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องคุยกันคุณต้องพักฟื้นและเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเกมกับไบรตันให้เร็วที่สุดคุณต้องเฉลิมฉลองช่วงเวลาดีๆและสนุกกับมันไม่ฉะนั้นการชนะจะไม่มีประโยชน์อะไรเราพักค้างคืนที่นี่เราต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและกินอาหารให้ดีและเราควรพยายามอย่าดีใจหรือเสียใจมากเกินไปเวอร์จิล ฟานไดค์กล่าว และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัดเกมทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ